ครับ สวัสดีครับ วันนี้ M.98TV ได้ของใหม่มาครับ จริงๆแล้วทาโร่ตัวนี้เขาผลิตมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ มันก็คือครับก๋วยเตี๋ยวเส้นปลานะครับของทาโร่ก็จะเป็นรสต้มยำน้ำข้นนะครับ สูตรน้ำขลุกขลิก ก็เดี๋ยวเรามาทำกันนะครับ มันมีวิธีทำสองแบบนะครับ ก็คือใช้การต้มให้เดือดกับใช้ไมโครเวฟ ผมจะใช้วิธีการต้มให้เดือดนะครับ แล้วมาดูกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะตั้งไฟให้เดือดนะไฟติดละ เขาบอกว่าต้มน้ำให้เดือด พอน้ำเดือดเราก็ใส่เส้นลงไปต้มอีกหนึ่งนาที เดี๋ยวเรามาตัดซองดูว่าข้างในเป็นไงกัน ระหว่างมันยังไม่สุก โปรตีนแปดกรัมเลยนะครับเนี่ย ปึ้ม โอ้โห เปิดซองมานะครับ บอกเลยว่าได้กลิ่นปลาทาโร่ที่เป็นที่เรากินกันทั่วไปนะฮะ ใช่เลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองชิมสักเส้นหนึ่งนะ นี่ครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นปลานะ ลองชิมดู อืม เหมือนปลาทาโร่อ่ะ เหมือนเส้นปลาทาโร่ทั่วไปเลยที่เป็นขนมอ่ะ แต่ว่ามันเหมือนเส้นที่เอาออกมาค้างไว้มันจะเหนียวเหนียวหน่อยนะ มันก็คงจะเหมาะกับการทำเป็นเส้นแล้วก็ต้มกินนะ ตอนนี้น้ำก็ใกล้จะเดือดแล้ว เดี๋ยวเราไปต้มเส้นกัน อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงที่อยู่ในซองนะครับ จะเป็นยังไงแล้ว เดี๋ยวเรามาปรุงหลังจากที่ต้มเส้นจนสุกแล้วนะครับ ครับผมน้ำก็เดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราใส่เส้นลงไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะต้มเส้นเป็นเวลาหนึ่งนาทีนะครับ หลังจากที่น้ำเดือดผมก็เอาเส้นใส่ลงไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคนๆนิดนึง เขาบอกเป็นสูตรน้ำขลุกขลิก ก็คือน้ำไม่ต้องเยอะ โอ้โห ฟองฟอดเลยผู้ชมครับ ฟองเต็มเลย ท่านผู้ชมดูสิ เส้นดูนุ่มมากเลยนะครับ จากเมื่อกี้กินสดๆ เส้นอย่างเหนียว นี่ก็ครบหนึ่งนาทีแล้วครับ หลังจากที่น้ำเดือด สูตรน้ำขลุกขลิกเราก็ใส่น้ำไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวเทน้ำออกหน่อยนึงนะครับ โอเคครับ เราก็ได้เส้นที่มีน้ำขลุกขลิก เหมือนอย่างกับที่เขาบอกว่าเป็นสูตรน้ำขลุกขลิกแล้วนะ เราก็จะมาปรุงกันนะฮะ ซองก็แน่นหนาดีครับ โอเค นี่อะไร นี่เป็นซองสีเงินเงินนะครับ จะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้ ก็เป็นผงนะครับเนี่ย อันนี้เป็นอะไร มาดูกันว่า อ๋อ อันนี้จะเป็นพวกผักนะฮะ เขาบอกว่าไม่ได้ให้ต้มผักนะ ก็เลยไม่ได้เอาผักลงไปต้ม นี่ใส่น้ำมันเข้าไปครับ แล้วเดี๋ยวเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็รับประทานกัน ดูซิว่ามันจะอร่อยไหม เป็นของใหม่นะฮะ เพื่อนๆบางคนบอกว่าเซเว่นสาขาแถวบ้านเขาอะมันไม่มีขาย ของบ้านผมก็มีแค่เหลือไว้ เหลือแค่ซองสุดท้ายครับ โอเค คลุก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  เออ สีสันมันก็เหมือนจะโอเคอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราไปกินกัน โอเคครับ เราก็ได้เส้นมาแล้ว ได้นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาของทาโร่นะ เดี๋ยวเรามาชิมคำแรกกันเลย โอ้ กลิ่นหอมต้มยำจริงครับ กลิ่นมะนาวเด่นดีนะ เพราะว่าเครื่องปรุงของก๋วยเตี๋ยวต้มยำส่วนใหญ่ที่เป็นสำเร็จรูปอะ กลิ่นมะนาวไม่ค่อยชัด อ่ะ เดี๋ยวลองชิมดู อืม อืม เต็มต้น เต็มต้น โอ้โห เผ็ดเลยอ่ะ ขอบอกว่า พอเอาเส้นมาต้มแล้วกลิ่นเส้นเหมือนเส้นปลาทาโร่มันหายไปเลยอ่ะ เฮ้ย อร่อยดี เหมาะกับเครื่องดื่มเลยนะครับเนี่ย อืมอืม เส้นนุ่มดี จี๊ดจ๊าด กินประมาณสิบคำน่าจะหมดนะครับ
ว้าว
อืม อืม เส้นมันอุ้มน้ำมากเลย อืม ถ้าใส่น้ำเยอะกว่านี้ผมว่ารสชาติจะจืดเลยนะครับ แต่ว่าใส่น้ำขลุกขลิกอย่างที่เขาบอกเนี่ย รสชาติแซ่บเลย เข้มข้นสุดๆ อืม ไม่ได้พูดเลย เผ็ดครับ เผ็ดระดับสองครับ ของผมมีเผ็ดระดับสิบ ระดับสิบคือมาม่าเผ็ดที่กินไปครั้งก่อนนู้นนะครับ อันนี้เผ็ดระดับสองก็คือเผ็ดไม่มาก โอ้ ที่บอกว่าเผ็ดระดับสองผมว่า ตอนนี้ขึ้นมาเผ็ดระดับสี่แล้ว เผ็ดเผ็ด เดี๋ยวซดน้ำให้หมดเลย
Okay.
เหมือนมีเนื้อกุ้งด้วยนะ หมดแล้วครับ สรุปเลยนะครับ เหมาะกับซื้อมากินนะครับกินกับเครื่องดื่ม เหมาะมากซื้อมากินให้อิ่ม ก็ต้องสองซองขึ้นไปนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมมาจนจบนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามช่อง M.98TV ได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอไปปาดเหงื่อก่อน แล้วก็ดื่มน้ำด้วยเผ็ดมากอร่อยดี